สวัสดีครับ พบกับช่องเล่าเรื่องหลอนเก่าแก่ ชีวิตแรงดุกลางหมู่บ้าน เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสั้นๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องจริงไม่จริงนะครับ รับฟังกันสนุกสนาน เรื่องมันมีอยู่ว่า ชีวิตแรงดุกลางหมู่บ้าน ฟังดูเหมือนดุดันใช่ไหมครับ แต่บอกได้เลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้มีผู้คนไม่เยอะมากมายครับ แต่บอกได้เลยว่าหมู่บ้านหลังนี้มีแต่คนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนรักสัตว์ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ครบถ้วนบริบูรณ์ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีลมพัดเข้ามา ลมนี้เป็นลมเขาเรียกว่าลมเพลมพัด พัดมาด้วยวิชาสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ที่พัดเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่ มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มันเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดภาวะจิตใจที่เปลี่ยนไป มันก็ก้ำกึ่งนะ ที่จะบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องกับบุคคลในหมู่บ้าน จะบอกว่าแค่ลมนี่นะ ที่พัดเข้ามาในหมู่บ้านแล้วทำให้ผู้คนมากมาย เปลี่ยนนิสัยใจคอไป จากปกติเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี ใครเข้ามาก็ต้อนรับขับสู้ พูดจาอ่อนหวานนะครับ เป็นที่รักใคร่ของผู้คนเยอะแยะมากมายของหมู่บ้านข้างเคียง ก็เป็นห่วงเป็นใยกัน แต่วันหนึ่งก็เปลี่ยนไป เพียงแค่ลมพัดเข้ามา ลมนี้ไม่ได้มาจากไหนครับ มาจากหมู่บ้านหลังหนึ่ง ที่เป็นคนที่ชอบไสยศาสตร์ ไสยเวท เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวต่างๆ นะครับ เขาชอบปล่อยวิชาออกมา ปล่อยของนั่นเองนะครับ พอปล่อยมาปุ๊บลมมันก็พัด แต่ทิศทางลมนั้นพัดมาทางหมู่บ้านหลังนี้นะครับ ผู้คนในหมู่บ้านก็รับสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับ มันเป็นอารมณ์ที่ดุดัน มันเป็นอารมณ์ที่ดุนะครับ ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ เขาอาจจะมองเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าผู้คนเริ่มมีอารมณ์นะครับ เพียงแค่พูดอะไรนิดหน่อยนะครับ เพียงแค่ต้นไม้เลยไปข้างบ้าน ก็เกิดอารมณ์ดุเหมือนดังเสือ บางครั้งบางคราวผู้คนในหมู่บ้านก็เกิดอาการหาว เหมือนจะง่วงนอนตลอดเวลา ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าจะเป็นอะไร รู้สึกง่วงนอนนะครับ นอนสามวันติด ลมพัดเย็นละเยือก คนทั้งหมู่บ้านนอนหลับกันหมด ปกติเวลากลางวันของหมู่บ้านนี้จะอากาศร่มรื่น เย็นสบายผู้คนจะออกมาจับจ่ายค้าขายกัน แต่ณเวลานี้ผู้คนในหมู่บ้านนอนหลับกันหมด ในหมู่บ้านเงียบสงัด ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการเจรจาต่อรองกันใดทั้งสิ้น ไม่มีการเอาขนมไปฝากข้างบ้าน ทุกคนในหมู่บ้านเอาแต่นอน วันๆก็เอาแต่นอน นะครับ ท่านเคยสังเกตเรื่องเหล่านี้หรือไม่ เรื่องลมเพลมพัด นะครับ บางครั้งบางคราวถึงขั้นมีผีสิง เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจิตอ่อนหรือกับเด็ก เจออาการแบบนี้เกิดขึ้น ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วล่ะ แต่ทุกคนก็ง่วงหาวนอน นะครับ ทุกคนพยายามถึงเวลาโพค่ำก็ปิดประตู ปิดประตูเงียบ ไม่มีการพูดคุย เพราะว่ารู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันมากับลม มีอยู่วันหนึ่งนะครับ พระสงฆ์ท่านได้ธุดงค์เข้ามาในหมู่บ้านหลังนี้ นะครับ หมู่บ้านเหล่านี้ก็มีความยินดีต้อนรับ นะครับ ถึงแม้ตนเองจะง่วงหาว นะครับ นอนตลอดเวลาไม่ทราบเป็นอะไรนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่าง นะครับ รู้สึกว่าหมู่บ้านหลังนี้ต้องด้วยอาถรรพ์ นะครับ แต่ว่าไม่มีผู้ใดที่มาทำอาถรรพ์หรอก นะครับ รู้ด้วยจักรยานพิเศษของท่าน นะครับ ว่าลมนั้นพัดเข้ามาในหมู่บ้าน พัดเข้ามาทำให้ผู้คน ง่วงตลอดเวลา มันเกิดความขี้เกียจ มันเกิดความที่ในลักษณะเกิดความตึงเครียด เครียดตลอดเวลา ง่วงตลอดเวลา จึงไม่อยากทำมาหากิน นะครับ ไม่อยากพบปะพูดคุยเจรจา นะครับ แต่ก็ยังมีจิตใจที่ นะครับ ตั้งมั่นในบุญกุศล แล้วก็ออกมานะครับ ถวายทานนะครับ แก่พระสงฆ์รูปนี้ นะครับ ตักบาตรทำบุญตักบาตรกัน พระสงฆ์ท่านจึงทำน้ำมนต์ขึ้นมานะครับ จะเรียกว่าน้ำมนต์ธรณีสารก็ได้ นะครับ น้ำมนต์วัวธนู น้ำมนต์ธรณีสาร นะครับ ไม่ว่าจะใช้วัวธนูหรือว่ามีดหมอ นะครับ ทำน้ำมนต์แล้วก็ไปแจกจ่าย นะครับ แต่ผู้คน ก็ยังไม่สนใจกับน้ำมนต์นี้ ท่านจึงนำน้ำมนต์นี้ไปเทใน บ่อบาดาลที่ผู้คน ไว้ดื่มกินน้ำกัน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มแปรเปลี่ยนไป มันเริ่มเสื่อมนะครับ นะครับ แต่ว่าไม่เสื่อมทันทีนะ มันจะค่อยๆเสื่อมไป นะครับ มนต์ต่างๆก็แพ้มนต์พุทธคุณ นะครับ มนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณงามความดีอยู่ในพรหมวิหารสี่ นะครับ มนต์ต่างๆเริ่มเสื่อมไป หมู่บ้านเริ่มกลับมาเป็นเหมือนดังเช่นเดิม นะครับผม สิ่งเหล่านี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังนะครับ เรื่องลม นะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ